หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับอยู่ที่วัดหนองยอนะครับ เด้อศาลา หกสิบหกปีพระครูอนุกูลวิหารกิจนะครับ เตนกพิราบเยอะเหลือเกินนะครับ เด้อนะครับมีพระพุทธรูปนะครับ ที่แกะสลักด้วยไม้ ประดูนะครับหรือไม้พยุงนะครับนี่นะครับ นี่รูปเหมือนของ พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อพระครู อนุกูลวิหารกิจนะครับ เด้อ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับที่พิเศษนะครับจะไม่เหมือนกับต้นไม้ต้นอื่นนะครับ อันนี้ นะครับไม่ได้แซงขึ้นนะครับมันเป็น ปุ่มด้วยของมันเองตามธรรมชาตินะครับ อาจารย์มหาวิรัตซื้อว่าจะได้ขึ้นใหม่อันนี้เหรอ ต้นยังนี่เหรอนี่เหรอ ต้นไม้นะครับแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับนี่ นะครับต้นไม้ปีปุ่มนะดูดีแต่คนเป็นปุ่มนี่ดูไม่ดีนะครับ เด้อ นะครับพระอาจารย์ มหาดำรงนะครับกำลังพิสูจน์ต้นไม้นะครับไม่รู้เป็นต้นอะไรนะครับ เฮ้อ ต้นแดงบ่ครับ ต้นแดงหรือต้นกิก ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับนี่ นี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตามาเห็นแบบแบบนี้นะครับก็เลยไปให้ช่างทำที่หอแก้วนะครับ แต่เป็นต้นสีเงินนะครับ จะเป็นใหม่อย่างเนาะ เพิ่นอยู่บ่ล่ะครับนี่ห หนึ่งสองสามสี่ห้าคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับเดินทางมากราบ คารวะนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุกูลวิหารกิจนะครับ วัดหนองยอนะครับ เด้อ ไม่รู้ว่าพระเดชพระคุณอยู่หรือเปล่านะครับ มีแต่เดินทางมานะครับฝ่าย เลขานะครับ ติดต่อ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับ เด้อ ฟาวไปที่หนึ่งแล้วนะครับวัดไผ่ใหญ่นะครับ เดินทางมาแต่ติดต่อไม่ได้นะครับพอมาถึงแล้วพระเดชพระคุณท่านไม่ได้อยู่นะครับ ก็เลยกลับคืนนะครับ สงสัยจะนะครับเป็นเพราะ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนี้นะครับนี่ถึงมา <laughs> เมื่อไหร่ฟาวทุกทีนะครับ ติดฟาวตลอดนะครับ เด้อ อาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ แม่ขาคณะของแม่ขาแม่ชีนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์ เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับแม่ขาวแม่ชีนะครับ ขบวนของแม่ขาวแม่ชีนะครับ ไม่รู้จะฟาวอีกหรือเปล่านะครับ เด้อ ปกติทุกปีนะครับเวลาเข้าพรรษาแล้วหนึ่งวันสองวันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับมากราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ วัดที่เคารพศรัทธานะครับเก้าวัดด้วยกันนะครับ มาถึงวัดนะครับ หนองยอแห่งนี้นะครับ จะถือเป็นที่ใกล้ๆกับสุดท้ายนะครับสุดท้ายสุดก็คือวัด บ่อชะนิงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้สุขภาพของพระเดชพระคุณหลวงตาไม่ดีนะครับ จะเดินทางไปไหนก็ลำบากนะครับ อายุมากขึ้นนะครับก็เลยให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับทำหน้าที่มากราบนมัสการ ขอพรนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เด้อ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน